เดี๋ยวนะเปิดแต่กับประตูใหญ่เด้อ
สบายดีทุกคน มื้อนี้ซุมเฮาสิเดินทางไปนอนป่านะ และจุดเริ่มต้นของการไปมื้อนี้ก็คือบ้านน้ำโทน เมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขต
เปลี่ยนโมงมึงนะ
พาหนะในการเฮาไปก็คือรถจักรสองคันนี้ละ
นายซุก พอไปก็เด้อเจ้านายแม่มาเด้อ
เส้นทางก็พอรถจักรไปฮอดอยู่ ไปฮอดจุดหนึงแล้วเฮาสิย่างต่อไปนะ ปะรถจักรไว้อยู่กลางป่า แล้วเฮา ขนเครื่องย่างไป เลาะป่าขึ้นไปนะ มื้อนี้เราไปกันอยู่สองคนนะ มีหลาย ไปสองคนลุยป่าเลยมื้อนี้ แต่ว่าฝนตก เสียงฟ้าดังหึ่มอยู่เด้
ได้น้อยหนึ่งสี่เดือนจ้ะ
เฮาก็ มีฮู้จักว่าฝนตกหรือไม่ตกก็ลุยเลย แต่บ้านเฮาแต่บ้านน้ำโทนไปฮอดจุดเฮานอนจักจักหลัก
ประมาณแปด
แปดหลัก แปดหลักแล้วไปฮอดจุดหนึ่งละฮอด
ขี่รถไปประมาณหกเอ่อประมาณแปดลักแล้วย่างต่อไปอีกประมาณสามลัก
แปดบวกสามสิบเอ็ด
ประมาณสอง
เออเอาประมาณสิบหลักเนาะ
ประมาณสิบรวมทั้งหมด
อ่าโอเคมื้อนี้เฮาเดินทางกับสหายชีวรนะ ถึงเราอยู่บ้านน้ำโทนนี่ ไปพวกเฮาลุยไปนำกันเลยบาดนี้ พุ่นละเป้าหมายก็อยู่ป่าแห่งภูเขาอยู่ เขตจุดสุมพะบังนี่แหละ
อย่าปาเฮือนนะลูกเด้อ ไปออกเลย
ลอดต้นเมาะต้นไม้ไปได้ ทางไปก็ทางไปก็มีหญ้าเพลอนะ พอ พอรถจักรไปได้อยู่ แต่ก็ค่อยไปค่อยมา เอาถือว่ารถจักรเฮานี่มาฮอดแต่จุดนี้ได้ ถือว่าไปต่อไม่ได้มีแต่ยางบาดนี้ อย่าลืมปองที่กระเดินได้ เออนี่รถรถชาวบ้านเขามาหากินอันนี้เนาะเขาจอดปลาไปนี่ มีท่าอยู่บ่นี่
นี่แบบเดียวกัน
มีมีเนาะ เอา บัดนี้ก็ออกเคิงยางต่อยางไปอีกประมาณสามลักนะเพื่อจะฮอดจุดหมายที่เฮาไปนะ มัดคักๆดูมันตกได้ วันนี้นำทีมโดยสหายซีวอน น้ำไหลแต่ทอดได้น้ำนี่ โอ้ ทุกคนเอ้ย ในการย่าง ตามหินยามฝนเราต้องได้คอยย่างด้วยความระมัดระวัง เพราะว่ามันมืนนะ มันมืนพลาดลมนี่อาจจะบาดเจ็บได้ โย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 คอยไปคอยไป เอาเลย เฮียโบนักแข็งละ
อ้าว
เออ เปิดประหลาดลมถือห้าไม้เลย
ยังเป็น
อันนี้ห้วยเพื่อนนี่เฮ้ย
หัวสงี
ห้วยตะงี้
หัวสงี
ห้วยสงี้ เออห้วยสงี้นี่เป็นภาษาชนเผ่าบรูเลยเนาะ
อืม
ห้วยสงี้ สงี้สงี้เนี่ยเป็นเป็นซื้อเป็นชื่อของห้วยเขาเจ้าตั้งไว้นะตั้งแต่พุ่นและแต่ปู่ย่าตายายพุ่นเป็นมันจะเป็นชนเผ่า เป็นศัพท์ชนเผ่า ก็เหาะได้กินนี่ได้ มาเพนเด้ ก็เหาะ ก็เหาะกระแตกินนี่นะ กินมาใหม่ มามาเฟิกตอนเช้านี่ โอเคเลยได้นี่
เห็นตกหมด
ฮอดยามเดือนเจ็ด เดือนลาวเขาก็เป็นเดือนเจ็ดนะ เดือนเจ็ดลาวเขาก็ยังก็ยังมีเสียงจิกจั่นฮ้อง
ปลาแดงสิมาตัวใหญ่ กัน
ฮึบ ป่าซิวไหลเลีลัดไหลลัด นำมานำใส่ เห็นตัวป่าเลย มาป่าเที่ยวนี้นี่ ค่อยมีเคยมาได้แถวนี้ได้ ถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งทบิด ที่ค่อยมาป่าเขต เขตบ้านน้ำโทน ธรรมชาติก็ ถือว่าโอเค ในการเดินทางนี้ เราได้คอยไปตามโงนหินเลย ถ้าว่าพระราชล้มลงไปนี่โอ้อันตรายเลย โอ้ มีโขได้ โอ้พระราชหึมนี่ มีเอาเว้าเลย อืมครับ โอ้โห เจ๋วเลย เคยจะฮอดแล้วบ่
เอาใส่หม้องไว้อยู่นี่ก่อนเนาะ
เสื้อมองปลานี้บ่
อ่า
เคยจะฮอดแล้วบ่เฮาอยู่
เพราะว่าอย่างไรเขาก็ยังสิได้ใส่เบ็ดกลับลงมาที่อยู่แหละ
เออเสื้อมองไว้นี่
แต่ยังยังบ่ไกลไปนั่นก็ได้นะ
เสื้อมองไว้นี่แล้วขึ้นไปเฮ็ดที่พัก
ตั้ง เออเฮ็ดที่พัก
โอเคโอเคโอเค
เนาะ
เออ
แล้วจึงใจเบ็ดคอยใส่เบ็ดลงมาเนาะ
โอเคโอเค
ใส่นี่ไว้ดังนึงเนาะ
เออเออเออเอา อ๋อเป็นน้ำตกตาด เอามองลงไปแช่ไว้นี่ได้ หลังจากแช่มองแล้วแล้วเฮาสิขึ้นไป เฮ็ดที่พักอยู่เทิงนะ
เอามองด่างใหญ่เด้อ เอาด่างใหญ่หรือด่างน้อย ด่างหนึงอะสิไปใช้บอลนั่นโลด ใช้บอลน้ำตกมาโลด ด่างใหญ่เอาตัวใหญ่หรือตัวน้อยใช่นี่หมอ
เอาตัวน้อยนี่แหละ
น้อยเนาะ
เออ ยามันนี้ป่าเยอะ นี่ก่อนนี่ก่อนสมเฮาถือมองมาอยู่สองด่างกับเบ็ดแด้นะ มองหนึ่งมองมองโป๊มองหนึ่งมองสอง แล้วเฮาจะเอามองโป๊ลงมองน้อยก่อนเพราะว่าป่าน้อยหลายนะ สำหรับเสื้อมองแล้วแล้วเราจะขึ้นไปเฮ็ดที่พักแล้วก็เสื้อเบ็ดบัด โอ้ปลานะ แลนไล่ลัดหาปลาน้อย น้ำน้ำไหลแห้งเขาจะได้เอาก้อนหินติ่งไว้ โอ้ย ดูโลได้ พวกไม้นี่ ป่าอุดมสมบูรณ์เลยเด้ เอาเสื้อมองป้าไว้ ขึ้นไปฮอด บ่อนพักแล้วเฮาจัง สร้างที่พักแล้วเฮาจังลงมายามเอา เป็นอาหารอาหารแรงนะ จักคือหลายชำเลยแล้วหาเห็นคือเลยได้สี่ห้าโตแล้วเมื่อกี้นี้นะ กกเขิงกกเตา คือแคมห้วยนี่โลดมีอึด ฮึบ ยามฝน เวลาเย็บก้อนหินนี่เมินเมินเลย ต้องได้ระมัดระวัง โอ้ สอง สองฟ้าข้างนี้ จะเป็นหน้าผาเบเลย
มีแห้งกระเต็ก
ลายป่ะ <laughs> ป๋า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  ชิเลอร์
มันปืนเมื่อไหร่มันเป็นแผ่นอยู่นี่
อ๋อขนาดลอยหยาบๆอยู่นะ เออป่าลายเนาะโหยนี่เนาะ
สม สมองตัวนั้นพอดี
เฮาพอลงพุทธแล้วมองกันนะ
ห้องตัวนี้ก็นี่อยู่แล้วตัวพอดี
โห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 
เห็นบ่ เมื่อกี้ให้เต็กมันขึ้นมาวิทย์เป็นแผ่น
ผู้ใด ป่าน้อยแห้งหลาย สิวเขาตกเหี่ยวเหี่ยวนะ ลอยเรือลัดอยู่ป่าบ่แพ้โอ้ย หมุนหิน หน้าผาทั้งนั้นเลยแถวนี้ โอ้ ปีนที่นี่บาทนี่ขึ้นได้บ่เด้ เอาสิเอาเครื่องเอาของไว้นี่ละซอกหาบอนนอนก้อนบาทนะ วางวางเครื่องไว้ก่อน ซอกหาบอนเหมาะสม เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเราต้องหาบอนปลอดภัย อันเฮาวัดจากโทรศัพท์ค่อยเองนะแต่บอนจุดค่อยป้ารถจักรมาฮอด ฮอดบอนค่อยพักนี่พอดีสามลักเต็มๆเลยนะทุกคนเลย นะเอาเฮา ไปหาบอนนอนกันก้อนบาท เฮาเดินทางมาแต่บ้านนี่คือ คือว่ามันค่ำนะเดี๋ยวนี้หากสามโมงแรงนะเพราะว่าขึ้นมาฮอดบ่อนจุดนี้มันมืดฝนตกนะ เขตฝนตก แต่ก่อนอื่นเฮาสิหาบ่อนนอนนี่ทำอีทางก็ต้องคำนึงถึงเนื่องมากก็ต้องหาบ่อนปลอดภัย ปราศจากกกไม้ที่ว่ามันเดาะแถวเทิงนะเพราะว่าฤดูนี้เป็นฤดูฝน ยาน ฟ้าลมฝนตกยานพายุมากขึ้นนะ เป็นอันตรายต่อ ซุมเฮานะ ถึงยี่ดอก สับเลยฮบเนี่ย เพื่อไม้ลงก้อนคนสบาย ฮึบ เสกฟ้าดังก็หึมหึมมาแล้วได้ทุกคนเนี่ยฉะนั้นเราต้องเล็งเฮ็ดที่พักให้มันแล้วก่อนฝนตกนะสว่านเชือกกยื้อแล้วบ่เออเยี่ยมอ่าแจ๋วแจ๋วต้องหับประกันเวลาลมพัดโอนเอ็นโอนเอ็นมานอนป่าช่วงยามฝนนี่สิ่งที่เราลำบากก็คือฟืนดังฟืนดังนี่จะหายากเพราะว่ามันไม้มันเป๊ะเราต้องได้หาไว้
ปืนโมยาก
เอาเฮามาไว้บน
ตั้ง มันเปียก
บนบนเฮาพักนะหมู่คอยนอนนี้ซ้ำคือสีได้เนาะโอเคแล้วสมมติหลังจากเฮาสร้างที่พักเริ่มบนอยู่บนนอนแล้วแหละเฮาเสื้อมองไว้ตอนตอนเฮามานะวันนี้เฮาสิพยายามมองยามมองเอาป่ามาเฮ็ดขี้แรงนะเส้นทางที่เฮาไปยามมองนี่ก็โอ้ยเสียวๆเลยเพราะว่ามันมืนอยู่นี่หลังนึงด่างนึงบ่เสือมอง
โอ้ป่า
มาเฮาพยายามตัวหลุมก่อนปลาซิวเข้าเลย
ล่ะ
กระปูกระทืบมอง ข้าวเดียวเนาะกระปูกิน ปลาขาวม่อมก็มี
ใส่หม้อต้องมันยาม น้ำเนาะ
มื้อแรกเขาสิมามายามบ่
ยาม
<laughs> แต่มียามนี่กระปูกัดมอง เพราะว่ามากระปูนี่มันแห้งกินป่านะ เอาเสมองปลาไว้นี่ ขึ้นไปนี่แหละ ไปหาเชเบตนี่หวานเชเบตปลาไว้ปลาไว้ยามนะ พอได้ปูได้ปลา กิน เป็นอาหาร นี่ได้กระปูตัวหนึ่ง
เพื่อกินมื้อแรงเนาะ
อาหารแรกได้นี่นะ พอได้กินสองคนนะ สองคนเฮาอิ่มแล้วทำไง กินข้าวแรงแล้วเฮาต้องไปหา ไปหาการไปเช็ดเบ็ดกลางคืนนี้นะ ซีวอนเริ่มหนาวแล้วผิงไฟก่อนเพิ่นว่าเอาผิง
พยายามใช้วันไม้ไปเรื่อยๆ ใจรอลง เนาะ
เออเป็นแนวนั้นเลย เออในนั้นบ่ <laughs> เออเอา
อ่ะเห็นบ่
ถือว่าวิธีการใหม่ๆ ฉันดมเลยมีติดเลยไม่ปิ้งเนาะ
อันดมเนี่ยบ่ติดเลยไม่ปีก้
โอ ฮะนี่ไม่ได้ติดได้ทุกคนเลย <laughs> เอาตัวนี้ก็ดมนี่
<laughs> อ่ะดมก่อนเด้อ แล้ว
บ่มีติดไม่ปิ้งเลยบาท
แหน่ ยามฝนเนี่ยยานมันเปียกเลยใส่ถุงยางเอา
เออยามฝนเด้ เอา เดินทางมาไม่เมยนะ เพื่อสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ดับฟืนดับไฟไปหาป่า เสื้อเบ็ดเสื้อมองเพื่อจะได้ป่ามากินแรงกะใช้เวลาเติบ
ยังไงเป็นไง
พอดีจนค่ำมืดได้มื้อนี้ได้
มันเหมาะ
นะ เอาบาดนี้ฮอดเวลากินข้าวแรง ไป เอามามาทุกคน มากินข้าวน้ำเดียว มื้อนี้กินอยู่ป่าบ้านน้ำโทนเมืองเชโปนนี่นะ เข้ากะ ช่วงเราถือมากินแต่เฮิรนมื้ออื่นเช้าแหละ เฮาสีหุงข้าวเจ้ากินมื้อ แซ่บเนาะเฮ้ย
อืมแซ่บอยู่
อืม กินสองคนนี่มีหมดได้นี่
สีมันก็คักอยู่ได้ปลาขมับ โอ้โอ้ยครบมือตัวเองแซ่บหลาย
ป่าธรรมชาติ นี่ป่าขมอมป่าชีเขา ทั้งแซ่บทั้งหอมนะ เข้านี่ก็ เอาให้ อืม
อ่า
งามบ่
ผมผมมันสีนี่เลย
อืม มื้อนี้กินปิ้งปลาไม่ได้ใส่ขี้ เพราะว่าเสียดายขี้มัน ขี้มันเป็นขมๆอำล้ำคักเลย ปลาเพขมนะปลา ปลาก็ มีแต่ปลาขม้อมนะ ปลานี่ถ้าใส่ขี้เนี่ยโอ้ยแล้วเลย หมดรสชาติ ความหอมความแซ่บขมอำม่ำเลย
เราเชื่อมก็หลายทำหวยนะ
ปลาเสริมห้วยนั่นลายบอก
หลาย
โอ้ เอ้ย เอา กินข้าวแรงมื้อนี้ก็ อิ่มแล้วทุกคนนะ กินข้าวแรงอยู่ป่า อาหารก็มีปิ้งป่า อี้กระปูน้ำแน่แต่เบื้องต้น เพราะว่ามากก็หิวข้าว ย่างมาก็สามลักป่ายนะเพื่อที่มาฮอดนี่ก็ ผ่านท่าอุปสรรค ย่างเลาะโหยขึ้นมาเพื่อชีฮอดพี่ก็เมื่อยไรเติบ เจ็บเบิดขา นะสำหรับวิดีโอนี้ก็ จะได้ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน เอาเป็น มื้อหน้ามื้อเช้าจังพบกันใหม่นะ เพราะว่ายังไม่ทันได้มื้อเลยนอนป่ายังอยู่ในป่าอยู่นะ เอาสำหรับวิดีโอนี้ไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย